ทรัมป์เรียกเก็บ 1,000 ล้านดอลลาร์ค่าตั๋วเข้าบอร์ดสันติภาพโลก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังผลักดันโครงสร้างองค์กรระหว่างประเทศใหม่ที่มีชื่อว่าคณะกรรมการสันติภาพหรือว่า Board of Peace ซึ่งถูกออกแบบให้เป็นกลไกกำกับดูแลพื้นที่ขัดแย้งโดยเฉพาะในฉากทัศน์หลังสงครามกาซา แต่ล่าสุดได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง เมื่อมีรายงานว่าประเทศที่ต้องการสถานะสมาชิกถาวร จะต้องจ่ายเงินอย่างน้อย 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปีแรกของกฎบัตรองค์กร จึงจะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวค่ะ ตามร่างกฎบัตรที่สื่อหลายสำนักได้เห็น ทรัมป์จะทำหน้าที่เป็นประธานคนแรกขององค์กร และมีอำนาจสูงสุดในการเชิญประเทศสมาชิก รวมถึงการอนุมัติหรือว่าปฏิเสธมติของคณะกรรมการ แม้ว่าจะมีการลงคะแนนเสียงแบบเสียงข้างมาก แต่ประธานยังคงมีสิทธิ์ยับยั้งได้เสมอค่ะ สมาชิกทั่วไปจะมีวาระ 3 ปี แต่ประเทศที่จ่ายเงินมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ จะได้รับสิทธิ์อยู่ในตำแหน่งแบบถาวร โดยไม่ต้องต่อวาระ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามค่ะว่าองค์กรนี้อาจจะกลายเป็นสโมสรของผู้มีอำนาจทางการเงิน มากกว่าจะเป็นเวทีสันติภาพสากลค่ะ นักวิเคราะห์และก็เจ้าหน้าที่บางประเทศมองว่าโครงสร้างดังกล่าวอาจจะเป็นความพยายามสร้างองค์กรคู่ขนานกับสหประชาชาติ หรือว่า UN ค่ะ ซึ่งทรัมป์เคยวิจารณ์อย่างหนักในอดีต หลายประเทศกังวลว่าอำนาจรวมศูนย์อยู่ที่ประธานมากเกินไป และการผูกสถานะสมาชิกถาวรกับเงินบริจาคอาจจะบิดเบือนหลักการทูตระหว่างประเทศค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าอิสราเอลไม่พอใจรายชื่อผู้ที่ถูกเชิญให้ร่วมคณะกรรมการด้านกาซา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างใหญ่ของ Board of Peace โดยระบุว่าไม่ได้มีการประสานงานกับรัฐบาลอิสราเอลก่อนประกาศรายชื่อทำให้เกิดความตึงเครียดทางการทูตเพิ่มเติมอีกค่ะ แม้ว่าร่างกฎบัตรจะระบุว่าองค์กรนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมเสถียรภาพ ฟื้นฟูการปกครองที่น่าเชื่อถือ สร้างสันติภาพในพื้นที่ขัดแย้ง แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าเงินจำนวนมหาศาลที่ประเทศสมาชิกจะต้องจ่าย จะถูกนำไปใช้ที่ใด และจะมีระบบตรวจสอบอย่างไร สื่อบางสำนักรายงานว่าร่างกฎบัตรไม่ได้ระบุช่องทางการจัดการเงินทุนอย่างละเอียดค่ะทำให้เกิดคำถามด้านความโปร่งใสและธรรมาภิบาลขององค์กรใหม่แห่งนี้ เรามาดูรายชื่อผู้นำที่ถูกเชิญเข้าร่วมกันนะคะ ทรัมป์ได้เชิญผู้นำหลายประเทศค่ะ เช่น มาร์ค คาร์นี นายกรัฐมนตรีแคนาดา ฮาเวียร์ มิเล่ ประธานาธิบดีอาร์เจนตินา ผู้นำจากตุรกี อียิปต์ ฮังการี อินเดีย จอร์แดน กรีซ ปากีสถาน และประเทศอื่นๆ ค่ะ รวมถึงบุคคลสำคัญนะคะ อย่างมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ โทนี่ แบลร์ อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ จาเรด คุชเนอร์ และสตีฟ วิตคอฟ ผู้เจรจาระดับสูง ซึ่งทั้งหมดก็จะมีบทบาทในคณะกรรมการบริหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อกำกับแผนสันติภาพในกาซาและพื้นที่อื่นๆในอนาคตค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะ ยังไงฝากสนับสนุนช่องด้วยการกด Super Thanks ให้ปอมด้วยนะคะ